สวัสดีครับผมอายุธคาครับผมวันนี้ขอนำเสนอรถสภาพ1ใน100อีกสักหนึ่งคันนะครับผมเป็น Honda Civic Dimension นะครับผมเกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับผม เจ้าของเดิมประกอบธุรกิจส่วนตัวนะครับผมคันนี้ลูกค้าเพิ่ง service ใหญ่ไป ไม่ต่ำกว่า 60,000 บาทไม่นานเองนะครับผม2เดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับผมเนื่องจากลูกค้าคันนี้นะครับผมซื้อรถผมไปแล้วรอรถป้ายแดงนะครับผมตอนนี้เขาได้รถป้ายแดงแล้วนะครับเขาทำเอาไปทำเพื่อที่จะเอาไปใช้งานวิ่งต่างจังหวัดเยอะๆนะครับผมต้องบอกเลยว่าเยอะๆรถไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมลูกค้าเอาไป service ใหญ่นะครับระหว่างรอรถป้ายแดงตอนแรกเขาจะได้รถป้ายแดงภายในปีหน้าแต่เขาดันได้ภายในปีนี้นะครับก็เลยขายกันมานะครับผมเอามาว่ากันเรื่องรถดีกว่าครับ Honda Civic Dimension สีน้ำตาลนะครับผมสีสันโดยรวมสวยงามมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเล็กน้อยรถบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำทำการสปาภายในสปาห้องเครื่องขัดเคลือบสีแล้วอย่างดีนะครับผม นี่นะฮะ สิ่งที่ลูกค้า service ไป ใหญ่ๆเลยนะครับ เปลี่ยนฟิล์มรอบคัน ยางเปลี่ยนใหม่แบตเปลี่ยนใหม่ คันนี้มาพร้อมกับประกันชั้น3บวกด้วยนะครับภาษียาวถึง65ไฟหน้าเปลี่ยนใหม่เนื่องจากหมอง ลูกค้าจัดเต็มนะครับผมนี่นะฮะเพราะแกจะเอาไปใช้งานเองแต่แกได้รถป้ายแดงมาเลยไม่มีที่จอดนะครับผมตอนนี้ นี่นะฮะภายในสวยใสสะอาดนะครับเบาะหนังกำมะหยี่เดิมโรงงานนะฮะไม่มีไรฝุ่น ผ่านการอบโอโซนฆ่าเชื้ออย่างดีเรียบร้อยแล้วนะครับผมระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ครบเนียนๆเลยนะครับรถคันนี้ไมล์วิ่งแค่170,000นะครับผมนี่นะฮะ หายากนะครับผมสภาพแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะ ยางเป็นปี21ด้วยนะครับผมแบตก็ปี21นะครับเพิ่งเปลี่ยนนี่นะฮะสวยงามนะครับผม เกียร์ออโต้เปลี่ยนไม่มีกระตุกช่วงล่างไม่มีดังเลยนะครับผมนิ่งเงียบไม่ต่างจากรถป้ายแดงเลยนะครับผมแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับบอกเลยเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ถ่ายหมดแล้วนะครับนี่นะฮะ รักษาอย่างดีนะครับผมสมุดรับประกันคู่มือทุกอย่างอยู่ครบนะครับผม นี่นะฮะ นี่นะฮะลูกหมากโช้คอัพหน้าอะไรพวกนี้นี่นะครับมีบิลบางบิลที่ไม่ได้ใส่มาก็อีกหลายรายการเลยนะครับผมนี่นะฮะ วิทยุก็เปลี่ยนเป็น USB Bluetooth ด้วยนะครับผมนี่นะฮะ สวยงามครับผม เอาไปสามารถใช้งานได้เลยขับขี่ทางไกลไร้ปัญหาแน่นอน เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ สตาร์ททีเดียวติดแอร์เย็นฉ่ำ เครื่องไม่มีสะดุดนะครับผม สายพาน timing เช็คหมดแล้วนะครับผมนี่นะฮะ ลูกค้าสวิตหมดแล้วนะครับ นี่นะฮะเครื่องนิ่งเงียบนะครับผมคอยก็เพิ่งเปลี่ยนด้วยนะครับผมนี่นะฮะ แบตก็ใหม่กิ้งเลยนะครับผมเอาไปเรียกได้ว่าแทบไม่ต้องใช้อะไรไม่ต้องทำอะไรแล้วเลยนะครับผมนี่นะฮะ service มาให้หมดแล้วทุกอย่างชุดใหญ่เลยนะครับผมนี่นะฮะ เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับไม่ต่างจากรถป้ายแดงเลยนะครับผมบอกเลย สภาพแบบนี้หายากนะครับผมลูกค้าผมทำถึงนะครับ นี่นะฮะใครหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังไม่ต้องมีอะไรให้ติเลยนะครับเลี้ยวซ้ายไม่มีดังโยนหลุมแรงๆก็ไม่ดังเลยนะครับยางใหม่นะครับผม นี่นะฮะถามบางคนถามยางใช้ได้อีกนานไหมบอกเลยว่ายางใหม่ครับเพิ่งเปลี่ยนปี21ครับผม นี่นะฮะ สวยงามครับประกันชั้น3บวกก็มีเอาไปใครหารถใช้งานอยู่นะครับผมหัดขับขี่รถยนต์นะครับมีประกันให้พร้อมอย่างนี้นะครับเอาไปใช้งานสบายๆนะครับลูกหลานใครอยากได้รถไปเรียนมหาลัยนะครับกำลังจะเปิดแล้วหรือไปเรียนโรงเรียนนะครับส่งเข้าคนแก่ไปทำงานเดินทางข้ามจังหวัดนะครับมองคันนี้ไว้เลย รับรองสวยแน่นอนนี่นะซอกทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ ให้ดูกันจะๆแบบจุใจกันไปเลยนี่นะฮะ ไม่อยากทำคลิปยาวนานเกินไปนะครับ ไม่อยากจะโม้มาลองดูคนของจริงได้เลยนะครับผม รถอยู่พุทธมณฑลสาย2กรุงเทพและปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดคิดค่าส่งตามระยะทางหรือว่าแล้วแต่ตกลงนะครับสามารถส่งได้ทั่วประเทศนะครับผมนี่ฮะอยู่ซอกมุมไหนในโลกก็ไปส่งได้หมดนะครับผมถ้ารถไปถึงนะครับผมนี่นะฮะ ให้ดูกันจุใจเลยนะครับขอบคุณนะครับ